とってになって踊りましょう。目障りな嘘無造は全て食べてしまいましょう。スパイスは耐え難いくらい。
วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บ ZOMBIERUSH นะครับผมเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทนะครับลุ้นรับไอดีดองเพชรมากกว่า 5,000 เพชรเลยทีเดียวนะครับผมอันดับแรกก็มาเลือกตู้เลยนะครับผมเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ทำการซื้ออย่างคลิปนี้ผมจะทำการซื้อนะครับผมตู้ที่ราคา 400 บาทนะครับผมมาดูว่าจะคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับผม พอได้ดีมาเราก็ทำการมาเข้าหน้าเกมเลยนะครับผมแล้วก็ทำการก๊อปวางนะครับผมนะบอกเลยว่าเว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียน 100% นะครับผม ทีนี้เราก็มาเข้าไอดีนะครับผมโอ้โหได้ทั้งหมดเกือบ 5,000 เพชรเลยนะครับผมนั่นนี่มีแชงด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าตรงปกเลยทีเดียว ทีนี้เช็คเพชรแล้วก็ต้องมาเช็คเศษทองกันหน่อยนะครับผม589 ถือว่าโอเคเลยนะครับ และที่ผมโคตรดีใจสุดๆก็คือมีเพชรให้รอรับอีกนะครับผมเรียกได้ว่าเกิน 5,000 เพชรแน่นอนนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับถ้าอยากได้โชคดีแบบนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิป กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้วนกลับมาทำแครกเกอร์อีกหนึ่งรอบนะครับผมเลเวล100 นะฮะก็ขอบคุณน้องชายที่หาแครกเกอร์เลเวล100 มาให้ได้เล่นกันนะก็เหรียญไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะครับผมเป็นเหรียญเซ็ต100 0นะครับผมก็เป็นการโยกมานั่นเองนะก็ออฟค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมใส่3ฟรีก็ได้นะหรือ100 0ก็ได้นี่แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ส่วนตัวก็ผมแนะนำ3ฟรีดีกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ออฟสวยมากนะครับผมจะเล่นให้ดูแล้วกันแคคเกอร์ในยุคนี้นะครับผมเล่นถามว่าเก่งอยู่ไหมนะครับผมมันเก่งนะแต่ว่ามันเล่นยากนะครับผมเพราะว่านิกะมันเยอะไงนะครับผมมันมีนิกะที่เป็นสายโลภเป็น main หลักเลยนะครับถ้าเจอพ่อเนี่ยมัน easy อยู่แล้วนี่ผมบอกตรงๆแต่ว่าเจอนิกะเนี่ยลำบากนะครับและแถมว่าเจอโรเจอร์นี่บางคนเอาไปเทียบกันว่ามันตบโรเจอร์ได้ไหมผมว่าแคคเกอร์ไม่ใช่ตัวที่จะตบโรเจอร์ได้นะครับผมเพราะว่า ตีโรเจอร์มันก็เด้งเลือดนะครับผมต่อให้เราใช้ skill 2ถ้าโรเจอร์มันไม่ชะงักนะครับผมมันก็โดนยากนะก็เอาโดยรวมเลยชนะโรเจอร์ยากใน meta นี่เขาก็ drop ลงไปเยอะนะครับ drop ลงไปเยอะมากแนวทางการเล่นก็เล่นแถว2ก็ลำบากนะครับผมกันธงก็กันยากนะเอาธงจากโรเจอร์เขาเรียกว่าเวลาโรเจอร์ดึงธงจะตบโรเจอร์ระหว่างดึงธงก็ยากนะครับผม นะแต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูว่าตัวนี้มันเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอบคุณได้รีวิวนะก็เดี๋ยวจัดไปครับไปดูค่าปาร์ตี้กัน ก่อนไปดูค่า sup นะครับผมก็สำหรับใครอยากได้ตัวละครใหม่ๆนะครับผมโดยการเติมเงินนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเติมแพงจังเลย ก็เฟซวัยรุ่นดูไบนะครับผมเปิดให้บริการเติมถูกจริงๆนะครับผมมากกว่า 20-40% ในเกมจริงเลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นนะครับผมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับโอเคนะครับผม sub 165 ได้ทั้งหมดนะเท่าที่ดูก็คือ5 tag นะครับผมนะอันนี้ก็กูฟังโลกใหม่นะครับผมแล้วก็มนุษย์เงือกด้วยนะโอเคเดี๋ยวเล่นคู่กับโรบินบุกแล้วกันนะครับไปชมกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์กันให้หน่อยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะไปชมกันเลยครับ หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกลียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับตาแรกนะผมอยู่ในดับบาร์เตียนั่นเองนะกลางคืนนะผมเดี๋ยวมาเจอกันมีโซโลบูตันด้วยนะถ้าจำเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับผมโอ้โหตานี้ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะแต่เขาไม่มีโรเจอร์นั่นเองขอแทงไปก่อนทีโอ้โห28,000นะครับผมแทงสวนได้เลยนะเฮ้ยแรงเกิน <laughs> คิงบอกไม่น่าบินมาเลยนะเจอ10ล้อนะครับผมอะไรเหรอนี่ไงเอาโดนโซโลคุณดูโซโลโดนนะโอเค เฮ้ยคุณซันมาว่ะไอ้นี่มันแช่แข็งเราใช่ป่ะในเมะอะฮะมาดิคุณซันแต่ของผม <laughs> ไม่เหมือนในเมะนะเว้ย อะไรอย่าบาจารังโอ้โหโดนไป30,000เยโตแทงไปทีแตกนะครับผมโซโลโซโลยับเลยพลัสเทลสมินนะครับผมนะบิสกิตไม่ใช่พลัสเทลไม่ไงฟันไปทีโอ้โหบิสกิตผมมันแรงจริงนะ โอเคเดี๋ยวผมกันไว้ก่อนนะครับผมนิกะทำลายยืนงงในดงทีนดอทมินนี่ไงแทงไว้ก่อนดาบผมโอ้โหดาบใหญ่ดาบใหญ่เอาละครับผมระวัง นะครับหาจังหวะแทงเลยระวังมันเคาน์เตอร์แล้วอย่างนี้ก็สวยดิแล้วก็บิสกิตเลยเรียบร้อยแตกไปแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมโซนนิดนึงนะครับของเขาเป็นวิ่ง2ตัวเลยนะคือเราต้องอ่าน map นิดนึงนะครับเวลาเล่นนะอ่านแบบว่าคำนวณว่าเขาจะมาธงไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปดักเขานะครับผมเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าได้เปรียบในเชิง gameplay ยังไงเราโอหลบได้หมดเลย แม่เดี๋ยวผมจะการเองไปไหนแทง นี่เฮ้ยนายที่ลงมาดีอูมีแชงเพียบเลยบิสกิตทมินไปโอเคบิสกิตเราน่าจะกลับมา cooldown นะครับผมแล้วก็บิสกิตต่อนะเกียร์นะครับผมนี่อยู่ตรงข้างล่างตรงขอบแตกเลย <laughs> โอ้โหมันคงเซ็งอ่ะโดนบิสกิตผมมันล่อไป2รอบนะ ผมชอบนะ skill นี้มันเก่งมากๆเลยนะครับผมโอเคแล้วก็แทงไปเลยนะครับผมโอ้โหคิสลอตายแล้วนี่เป็นใครเนี่ยแชงใช่ไหมดูแชงดิดูแชงดิล้มทมินไปเลยนะครับผมโอเคขอดึงก่อนจะวางระวังยาดอทออกมายานี่แทงโอ้โหแตกรัวๆนะครับผมเฮ้ยเล่นได้อยู่นะเล่นเชิงหน่อยถือว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ skill 2แม่นๆนะคือหลักๆเนี่ย main หลักๆเลยนะอาหารจานหลักของตัวนี้ก็คือน่าจะเป็น skill 2ที่ผมเล่นมาเนี่ยนะ กด skill 2แล้วมันเกรียนมากๆเลยนะครับผมโอเคเองลงไปดีลงไปดีๆเหอะแม่จะมีมาวงมา warp นะโอเค ใครว่านิกะเหรอนิกะเหลือไม่ไงโอ้โหไม่โดนนะครับผมติดช็อตติดช็อตโอเคสวยระวังเขาย่ำหน้าผมนะ โอเคไปโดนโดนโดน เนี่ยผมชอบมากเลยนะมันเล่นได้อยู่นะนี่ไงทุกยุคทุกสมัยเลยโอเคระวังเขาบาจารัง โดน knockback มาเอาคิงแม่งโดนผมไม่เข็ดนะครับ skill 2 cooldown เร็วมากนะของเรานะผมโอเคปล่อยบิสกิตหลอกไปก่อนทีนึงเขา dodge นะครับผมแล้วก็ยัดหน้าไป แตกอยู่ได้นะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตาแรกโอเคไปโป้ตาที่2กันเลยครับ โอเคครับผมมาตอนที่2ก็นะอยู่ในดอชอบอดี้นั่นเองครับมาแล้วโอเคฝั่งเราไม่มีโล่นะครับผมแต่เขามีโรเจอร์2ตัวเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าจะรับมือโรเจอร์ยังไงนะครับผมก็น่าจะตึงอยู่นะโรเจอร์มันเถื่อนนะครับผมโอเคโอ้โห warp ไปนู่นเลยเหรอนี่เพื่อนเราแบบกล้าดียังไงนะไปถิ่นศัตรูเลยนะครับผมรู้สึกจะเป็นโอเด้งนะทำการ warp ไปเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเติมเกจนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่มีสายโล่นะสำหรับผมตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับผมแต่ว่าเล่นแนวหลังปล่อย skill 2เนียนๆหน่อยนะผมว่าเป็นตัวที่ยังสามารถที่จะสร้างความปั่นป่วนได้อยู่นะครับผมสำหรับใครที่ปั้นตัวนี้ก็ปั้น100ได้เลยนะแต่ไม่จำเป็นต้องทำ boost 3หรอกนะมันไม่คุ้มนะครับผมโอเคนี่ครับเจอโรเจอร์1-1เนี่ยเขาตีเราไม่ได้เลยนะครับผมเด้งเลือดนะ ระวังระวังดอทมินดอทไม่ทันนะครับผมแล้วก็ปล่อยเลย skill อ้าวโดนโอเคพลัสเทลไปก่อนเขาล้มนะครับผมเขาล้มไปก่อนไปไหนไปไหนไปไหนฮะไปไหน <laughs> หนีเลยนะโรเจอร์บอกกูหนีก่อนนะโอเคเราดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จ โอเด้งเล่นนอกธงทำไมโอเด้งมานี่โอเคดึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดึงเติมเกตนะฮะเพราะเราไม่มีโล่ที่ผมบอกนะครับผมโอเค ลงไปก่อนมีใครมาฮะใครฮะโอ้โหเป็นแชงอีกนะลบผมว่าโรเจอร์โอ้โหโดนอยู่นะแล้วก็พลัสเทลไปทีเรียบร้อยครับผมแชงไม่ทันระวังตัวนะผมบอกเลยผมแม่น skill อยู่นะเวลา skill หนึ่งบางคนไม่ค่อยโดนใช่ไหมผมแม่นมากนะครับผมเพราะผมรักษาระยะในการแทงเข้าไปนะครับผม โอเคอะไรอยู่อะไรอยู่ปาดทำไมใครให้ปาดโอ้โหแหมเกือบนะครับผมนี่ถ้าผมติดมือนี้เขาจะน่าจะ skill หนึ่งผมแหกเลยนะโอเคก็ยึดทมินไม่ได้นะครับหลอกหลอกโดนไปข้างหลังโอ้โหโรเจอร์กี่ตัววะเนี่ยโรเจอร์เยอะนะครับผมพลัสเซลทมินไปทีนึงเรียบร้อยครับผมไม่โดน <laughs> คือ โอ้โหล้มแล้วนะ ระวังครับระวังครับดอทมินนะเรียบร้อยดิอย่างงี้แทงหน้าไปเลยโอเคเดี๋ยวหาระยะนิดนึงนะครับผมโอ้โหติดมือโอ้โหติดช็อตติดหมดติดหมดไม่สนลูกใคร เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โหโดนทมินไปอีกหนึ่งทีนะครับผม ดีมากโอ้โหเพิ่งมาเหรอเด้งฉันเกือบแตกโอเคเดี๋ยวผมไปตบโรเจอร์นะน่าจะได้อยู่นะครับผมเพราะเราติดฐานะเราเด้งเลือดนะโอเคอ้าวงี้สวยดิเรียบร้อยครับผมแม่กำลังตั้งท่าอยู่ตายก่อนนะ <laughs> กดโกด กดโกนเลยอยู่กับผีอะไรแชงมาแล้วผมใครมาแชงโอ้แชงมาว่ะ อยู่ก็แย่แล้วโกยนะครับผมนะใส่ตีนหมาหนีมาก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูธงบนธงบนใคร พ่อเหรอครับผม แต่ผมดึงน่าจะไม่ทันนะครับผมนะแต่โรเจอร์เขาเลื่อนโลนะ เอ้ยมีบุฟเฟ่มีบุฟเฟ่นี่ไงกินก่อนกินก่อนค่อยว่ากันติดสั่นนะครับวันนี้สู้พ่อได้สบายนะครับผมเนี่ยดอกละ 5,000 โอ้โหเลือดน้อยไปปะ <laughs> เจอโปรไปน่าจะแพ้ไปนะครับผมเราดึงได้ดูตรงบ้านนะถ้าดึงได้ก็ชนะนะครับผม2 1ยังไงโอเคชนะไปนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะก็ เดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับตาสุดท้ายกันแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็คือมีคนขอเข้ามาเช่นกันนะครับผมกับแครกเกอร์ในยุคของโรเจอร์นะแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเจอโรเจอร์แล้วนะครับผมเจอแต่นิกะนะเชื่อว่าหลังๆแม่งเจอนิกะเพียบเลยนะครับผมไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจจริงๆ โบไม่ชอบเลยนะเจอแต่นิกะนะครับผมนิกะจะต้อง skill 2บางคนบอกพี่ตบนิกะได้ไหมตัวนี้มันก็ตบได้นะฮะถ้าติด boost อะไรอย่างงี้นะครับผมมันไม่สนลด damage อะไรเงี้ย แต่ว่า มันเอาธงเขายากไงเพราะว่าเราเป็นสายหมัดนะครับต่อให้เรานี่เกรดเขาก็เยอะมันโอกาสแพ้มันเยอะไงคนก็ถึงแบบเล่นแคคเกอร์น้อยนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าพวกสีแดงมันก็น้อยลงแล้วใช่ไหม นะครับโอเคหวัดดีครับบิสกิตไปก่อนนะนี่ไงแชงเรียบร้อยครับผมโดนใครไม่โดนแชงนะครับผมอ้าวรู้งานดีรู้งานดีเงี้ยแทงไปเลยนะครับผมโอ้ใช้ตัวนี้ถึกนะแทงตัวนี้ถึกมันมีเดฟนะครับผมหลบทมินออกมาโอเคไปไหนเหรอแชงนี่ไงเลือดเหลือน้อยนะครับผมเขาจะล้มแล้วเขาจะล้มแล้วนี่ไง แตกเลยนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหแชงมันคือเจอแชงเนี่ยมันต้องระวังนะครับผมมันก็ถามว่ารับมือยากนะครับ โอเคนี่ไงบิสกิตไปก่อนทักทาย skill หนึ่งผมมาช้าจังวะโอ้ skill หนึ่งไม่มานะครับผมไม่งั้นผมจะแทงเขาจะแทงไปเลยนะ โอเค dodge มาอีกทีนึงโอเค skill สองผมมาแล้วนี่ไง โอเคโอ้โหติดช็อตอีกแล้วก็ยัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมแล้วก็พาสเทล skill หนึ่งปึ้งเรียบร้อยโอ้โหเกือบแตกนะนี่กะเกือบตายนะครับผมมาดิ dodge ออกมาโอ้โหโดนลงไม่ได้ครับ ยังไม่ถนัดนะครับผมนะการ dodge ของเขานะโอเคเดี๋ยวเราจะ skill สองอุ้ยโดนต่อยโดนต่อยเด้งเลือดแล้วนะฮะตอนนี้การตายเราหมดแล้วนะครับผมโอเคนี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยแล้วก็แทงไปทีนึงเกือบตายนะครับผมเรียบร้อยยังไงยังไงนี่ถ้าไปเหรียญ3ฟรีนี่แตกไปแล้วนะครับผมนะโอเคติด boost พอดีเรียบร้อยครับผม boost ช่วยชีวิตเกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วนะโอเคเราทำการดึงเลยนะครับผมฝั่งนู้นโอ้โหโดนใครฆ่าวะเนี่ยเลือดเหลือแค่นั้นหมายถึงว่าตัวละครหมดเลยนะเหลือแค่นิกะนะครับผมโอเคต้องระวังแชงนะถ้าแชงมาเดือดร้อนเหมือนกัน โอเคครับขอบคุณนะครับผมมาแล้วขอบคุณซันจิโอเคระวังเรียวคุกกิวใครมาได้ผมตบแชงให้ โอ้ยละเครียดจริงเจอแชงนะครับผมอะไรเหรอนี่แล้วก็บิสกิตทามินเอาอุ้ยโดนปาดอีก โอ้โหโดนรุมถึงอย่าดึงธงทำไมนี่ไงบิสกิตเลยโอเคโอ้โหเราเสียธงนะครับผมเรียบร้อยแตกไปเลยนะไม่เสียดายนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแครกเกอร์นะต้องบอกว่าเล่นเหนื่อยมากๆนะครับผมยุคนี้แล้วด่านแชมบันดี้ซะด้วยโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเล่นโรบินบุกนะครับคลิปนี้แถมนี่ไงเจอเชนเฟอร์โอเคหลบโอ้โหติดมึนเฉยนี่คือเรื่องอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ติดมึนนะ โอเคขอบคุณมากแชงขอบคุณมากโอเคจะแพ้หรือเปล่านะตรงบนน่าจะดึงไม่ทันนะครับผมโอเคผมน่าจะแพ้ไปนะครับผมนี่โอ้เรียบร้อยคือเกือบนะโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ